มาเถอะมา พี่เอกช่วยเขาหน่อย มันร้อนมันร้อนไอ้นัทไปทอดปลาส้มตรงนั้น เออ พอได้แล้วได้แล้วไม่ร้อนแล้วพอแล้วไม่ร้อนแล้ว ที่ใหม่นี่เองอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะมันร้อน
ปลาส้มย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ
มันร้อน ดีไหมอยู่ตรงนี้ดีไหม
ว่าดีครับ
ไม่ข้างบนมันร้อน
ใช่
ข้างบนน่ะจะไม่ให้มีเตาแล้วให้ไล่ลงมาข้างล่างให้หมด
พวกที่ใช้เตาเหรอครับ
ใช่
คือข้าวปุ๊บมันคือไอ้นี่ได้เลย
มันก็ต้องปรับไปเรื่อย
ถ่ายรายการยัง
ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่นี่ไงเขาถ่ายอยู่
ยังไม่ถ่ายจะขอถ่ายรูป
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
อ่ะ
แก้ว แก้วอัน
ได้ไหมได้ไหม เถิบมาอีกเราอ่ะเถิบมา ได้ป่ะได้ป่ะหายร้อนยัง ไม่ร้อนแล้วใช่ไหม เมื่อวานนี้ฝนตกเป็นไง ก็เก็บอันเนี้ยแล้วลากไปไว้ บอกว่าไม่ตกไม่ตก นี่ขนมปัง25 บาท
กำลังวอร์มอยู่
5 ลูก 100เหรอ
ครับ
อะไรจะได้อ่ะ โอ้ ไหนดูไส้กรอกมีไหมไส้กรอก ทำไมไม่เอามา เอาไส้กรอก ไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกต้องมีด้วยนะ
เดี๋ยว
ได้เสื้ออะไร
21 นาที
ได้ไหมล่ะ ไปนะร้านขนมเค้กก่อน หมูยอ มันมาเยอะ มันมา1,200 อัน ก็เลยมันแยกกันขาย เนี่ยหมูยอลงมาอยู่ข้างล่างนะ หมูยอลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะ เพราะเดี๋ยวจะย้ายตรงนู้นน่ะทำเป็นที่คิดตังค์ เอาแบบรวมอะไรก่อน ร้านขนมปัง
ตอนนี้
ซอยนี้ก่อนไหม
ตอนนี้
นี่ไงขนมปังกวน วัน ฮะ
ร้อนยังไม่อบเลยครับ วันนี้กวานมาไหมอ่ะ
อีกหนึ่ง
เดี๋ยวเราค่อยมาตอนกวานมาแล้ว
บอกครูอันด้วยถ้าไม่มีไส้กรอกนะไม่เอาต้องมีไส้กรอกด้วย
ครับผม
เออ
ให้ครับ
ไส้กรอกแฮมชีสต้องมี เออ ขายได้กี่บาท
เมื่อวานได้
ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้18,000วันแรกขายได้18,000ขนาดเรายังไม่ได้โพสต์นะ เอาขายได้พอไหมพอไหม
ได้
ถอยหลังไปอีกดิ ได้อยู่ เอามาอยู่ข้างล่างมันร้อนอยู่ข้างบนลูกค้าร้อน ไอ้นัดอยู่ตรงนี้ดีแล้ว
พี่ยาพี่โจ้ใช่ไหมหอยจ้ออยู่
ใช่หอยจ้อยักษ์อยู่ข้างบนไง
หมูยอมีสั่งส่งได้ไหมครับ
หมูยอส่งไม่ได้
ไม่ได้
มันไปเสียส่งเย็นไง ถ้าส่งเย็นล่ะส่งได้เพราะต่อไปพี่ยาจะส่งพวกผลไม้
เอาขนส่งมาตั้งที่นี่เลยดีกว่า
ใช่ใช่ ขนส่งคนไหนขนส่งเย็นนะ
มาตั้งที่นี่เลยดีกว่า
มารับตรงนี้เลยเพราะว่า
มาตั้งจุดกระจายสินค้าตรงนี้ผมว่า
ใช่มาตั้งตรงนี้เลยขนส่งแห้งขนส่งเย็น ได้หมดเลย
ใช่ผมว่าลูกค้าบางคนอ่ะเขาจะมา
ไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้
ขนส่งที่ทำขนส่งอ่ะ
แม่ไอ้ แม่ไอ้พลาซ่าไง
เขาทำบริษัทขนส่งด้วยเหรอ แม่พยายามไม่คุยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ยายกมันมานี่เลย
ถ้ามี ขนส่งเย็นอยู่ตรงนี้หรือขนส่งแห้งที่สักเจ้าหนึ่งอ่ะ
ใช่
ลูกค้าเราจะตั้งของแบบง่ายขึ้น
ใช่ลูกค้าสั่งอะไรสั่งได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้เลย ไอ้นัททอดตรงเนี้ยคนอื่นก็กระจายกันหมดอะ ต้องทำไอ้นี่ไอ้นัทตัวดูดควันขึ้นไป จะได้ไม่ร้อน แม่ ไม่ทันหรอกคนเดียวน่ะ ขายไม่ทัน
อย่างน้อยต้องสองคนครับ
เนี่ยขายไม่ทัน บอยใครมาช่วยมันคนหนึ่งเร็วๆ
แต่ท่านอะไรพวกนี้
ไอ้นั่นน่ะแม่ ไอ้นางไอ้นาง ไอ้นางไอ้นาง
คือต้องมีระบบขนส่ง มาลงที่นี่ครับ
มาไปดู
ขายดีมากไม่ให้ขายแพง
ลูกค้าที่จะซื้อของง่ายง่ายขึ้น
ลูกค้าถามว่าทำไมขายถูกจัง
ในการ
แม่ขายเพลง
ไม่อยากถามว่าขายแพง
ขายแพงลูกค้า ขายให้เอาปะล่ะ ลูกค้าบอกว่าทำไมขายถูกพี่ยาขาย30เอาไหม ไหน พอพี่ยาขาย30ก็ไม่เอาแล้วก็ถามว่าทำไมขายถูก
ที่นี่ถูกอยู่แล้วครับ
เซเว่นขาย30นะครับ
นี่ พอบอกเขา30เอาไหมไม่เอา
<laughs>
ขอบคุณครับ20 บาทที่
โลละร้อยมา หมูโลละร้อยอยู่ตรงนี้อยู่หน้าโกดังอยู่หน้าปากทางเข้าออกขายได้เท่าไหร่เมื่อวานขายดีไหม ขายดีไหมอยู่ตรงนี้ ดีกว่าอยู่ตรงนู้น ใช่ หมูสดแล้วก็ผักสดอยู่นู่นเดี๋ยวผักสดต้องมาอยู่นี่ปะ เนาะหมูกับ
ใกล้ๆกัน
อยู่ล่าง ร้านนิ้วร้านนิ้ว
สวัสดีค่ะ
ร้านเอว
สวัสดีทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เอกสวัสดี พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกช่องทางเลย มาแล้วเมื่อวานไม่เห็นพี่ยาเลย
พี่ยาไม่อยู่
ว่าแล้วเห็นแต่ตอนเช้า
พี่ยาไปรับรางวัล
แน่รางวัลเยอะ รับรางวัลเยอะตอนนี้นะ
รางวัลเต็มบ้านเลยนะ
<laughs> ยินดีด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปให้ดูนะว่าไปรับรางวัลอะไรมา
ยินดีด้วย อ่า
วันนี้เราจะปล่อยคลิปเข้าไปดูได้เลย ที่ช่องพี่ญาคนรุมเพจที่คนติดตาม1.7 ล้านนะเนาะเข้าไปดูเลยว่าพี่ยารับรางวัลอะไร รับกับใครเนาะ เอา ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าพี่ยาไปรับรางวัลอะไรรับกับใครคนไหนตอบถูกเป็นคนแรกแจก 1,000 บาท
ไปหา
ไม่ใช่ให้ลูกค้า
รีบตอบเลยรีบตอบเลย
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาเลยนะ
รางวัลอะไรนะ ผู้สร้าง
ไม่
ถูกเฮ้ยถูก นี่เมื่อวานไปเดินไอคอนสยามเท่าไหร่รู้ไหม
อะไรครับพี่ยา
70
โอ้ ตอนนี้แบรนด์ดูมีแบรนด์เลยนะ
แบรนด์ดินี่ ไปไอคอนสยามเมื่อวานเนี้ย70 บาทนะ70 บาทอ่ะพี่ยาไปกินกาแฟคนละแก้ว ไอป๋องเพื่อนพี่ยาเนาะกาแฟแก้ว2 แก้วแล้วก็ สลัด 1,200
โอ้โห
มาแล้ว แจกนม มาแล้วนมมาแล้วคันรถ10 ล้อหนึ่ง นี่นมมาแล้วคันรถ10 ล้อหนึ่ง
โยอีซี
มา นมอะไรนมอะไรโยอีซี โยอีซีเหรอ
โยอีซี
โยอีซี
ครับ
น้องไม่แบนไม่ครับ
นี่สำหรับผมโอลิมปิกด้วยนะครับ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย โอ้คนจีน
คนเกาหลีครับคนเกาหลี
นักกีฬา
ฮะ
ทั้งหมดเลย
นักกีฬาของไทยก็มีปอป้อ
น้องของฝันบอกว่าผู้สร้างแรงบันดาลใจ
หวานพอป้อ
น้องหวาน
อันนี้
แม่ค้ายังยุ่งอยู่ นะ นมยังยุ่งอยู่ นี่มาไปดูมา เนี่ยเป็นร้านอะไรหรือเปล่า ใครทาย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ทำไมรู้อ่ะ
โอ้ย
ข้าวแกง
พี่ยา
ข้าวแกงเราอย่างเงี้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนู้นข้าวแกงเราตรงนี้
กับร้านข้าวแกงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ต้องมีที่นั่งสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
ใช่ที่นั่งของเขาเลยไม่ปนกับคนอื่น เป็นคอกอ่ะ
โอ้
นี่นมมาแล้วรถ10 ล้อ
โหแจกทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
แจกหมดตู้เลยเหรอ แจกหมดตู้เลยเปล่า แจกหมดเลยคนไหนยัง
โอ้
ไม่เดินทางมารีบมาเลยนะ คนไหนยังไม่เดินทางรีบเดินทางมา
ยูทูบเบอร์ต้องกินนมนั่นเนี่ย
คุยโจ้มึงคุยดิ เสื้อมือสอง